โรงเรียนบ้านซับสะเดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ห้องเรียนคุณครูกุ้ง ชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3
สวัสดีค่ะ เด็กๆ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 อนุบาล 3 โรงเรียนบ้านซับสะเดานะคะสำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูกุ้งกันอีกแล้วนะคะ เรามาพบกันในเทอมที่ 2 แล้ว เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า พยัญชนะไทยมี 44 ตัวมีอะไรบ้าง งั้นวันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ เด็กๆว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก อ่านว่าก ขอ อ่านว่าขอ ขอ อ่านว่าขอ คอ อ่านว่าคอ คอ อ่านว่าคอ คอ อ่านว่าคอ งอ อ่านว่างอ จอ อ่านว่าจอ ชอ อ่านว่าชอ ชอ อ่านว่าชอ ซอ อ่านว่าซอ ชอ อ่านว่าชอ ยอ อ่านว่ายอ ดอ อ่านว่าดอ ดอ อ่านว่าดอ ถอ อ่านว่าถอ ทอ อ่านว่าทอ ทอ อ่านว่าทอ นอ อ่านว่านอ ดอ อ่านว่าดอ ตอ อ่านว่าตอ ถอ อ่านว่าถอ ทอ อ่านว่าทอ ทอ อ่านว่าทอ นอ อ่านว่านอ บอ อ่านว่าบอ ปอ อ่านว่าปอ ผอ อ่านว่าผอ ฝอ อ่านว่าฝอ พอ อ่านว่าพอ ฟอ อ่านว่าฟอ พอ อ่านว่าพอ มอ อ่านว่ามอ ยอ อ่านว่ายอ รอ อ่านว่ารอ ลอ อ่านว่าลอ วอ อ่านว่าวอ สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ สอ อ่านว่าสอ หอ อ่านว่าหอ ลอ อ่านว่าลอ อ อ่านว่าอ ฮอ อ่านว่าฮอ เป็นไงคะเด็กๆ เราทบทวนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวแล้ว เด็กๆอ่านตามคุณครูกุ้งได้ไหมคะ ให้เด็กๆกลับไปทบทวนความรู้ดูนะคะว่าความรู้เดิมๆก่อนปิดเทอม เด็กๆยังจำได้ไหม สำหรับวันนี้คุณครูกุ้งขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ